สวัสดีตอนเช้าในสวนครับผม ที่ผมให้ดูอยู่นี้ก็คือมะเดื่อนะฮะที่ใช้เป็นผักเหนาะขนมจีนนะฮะทางภาคใต้นะครับผมหรือว่าเป็นผักเหนาะแกงไตปลาก็อร่อย นะฮะ ลูกมะเดื่อภาษาภาคใต้เรียกว่าลูกฉิ่ง นะครับผม ดกมากนะฮะ น้องชายผมปลูกไว้ในสวน นะครับผม นะฮะ มาตั้งโต๊ะกินขนมจีนใต้โต๊ะลูกฉิ่งเลยนะครับ เก็บผักเหนาะจะกินลูกไหนก็เก็บเอา นะครับผม นะฮะ ปลูกง่ายนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยมีแมลงรบกวน นะครับผมนะฮะ ใครชอบกินลูกฉิ่งก็หาพื้นที่ปลูกไว้นะฮะข้างๆบ้าน นะครับผมนะฮะ ผักเหนาะในรั้วบ้านกินอร่อยครับผม กับลูกฉิ่งหรือว่ามะเดื่อครับผมสวัสดีครับผม